มีป่ะ โดนเหรอ อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ แม็กว่าใหญ่นะ โอ้มาแล้วขาวโพลนเลย โอ้ปลาอะไรครับนี่ ปลายังมีอยู่ไหม นี่มีนี่ไงโอ้หมดยัง อุ้ยสองตัว สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชและทีมงาน พานมิตรแม็กนะครับวันนี้เราจะพากัน ลงอ่างเก็บน้ำกันอีกแล้ว อ่างเก็บน้ำบ้านสะพานหินครับวันนี้จะมากู้อวนกัน หลังจากที่เรา พักกันไป พอสมควรนะครับหลายๆวันเลย น่าจะรวมๆ สักอาทิตย์กว่าๆได้วันนี้เรา จัดกันอีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันว่า จะพอได้กับข้าวบ้างไหมครับผม ให้ในพานเติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะ <laughs> ไปครับนั่งเรือชมอ่างกัน น้ำลดลงไปอีกแล้วนะในพานนะนี่นะ
ลงแล้วลงไปเยอะเลย
อ่า หัวแรกครับผม มีโดนบ้างไหม สาวมาครึ่งหัวแล้วนะยังเงียบอยู่ครับ <laughs>
ต่อทางเลย
สาวดูนะเพราะยังไงเราต้องสะบัดอวนอยู่แล้วครับ มีไหม ไม่มีนะ <laughs> มาที่หัวนี้ครับ พอได้บ้างไหม ออกมาหากับข้าวนะ
อ้าว โตขึ้นน้อยเลย อุ้ยมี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 
มีป่ะ โดนเหรอ
ใหญ่ใหญ่
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
มีโชว์สวิงไหมเอาเอามาก่อน
แม่
อ่ะ ของหู
แม็กว่าใหญ่นะ โอ้
ใหญ่อยู่
ใหญ่จริงครับ อวนชุดนี้ที่เรามาลงอ่างเนี่ยมีประมาณแค่ สี่หัวครับเพราะชุดเก่าเราโละทิ้งไปแล้วมันขาด มีมาลงสี่หัวเดี๋ยวดูนะ อันนี้หัวที่สองครับ มาแล้วตัวหนึ่งอ่ะ หัวนี้สิบสองเซนนะครับ อ่ะติดแค่ตัวเดียว ไปดูเหลืออีกสองหัวครับผม ต่อไปหัวที่สามครับมาแล้วขาวโพลนเลย โอ้ปลาอะไรครับนี่ ใจมาก อุ้ยตะเพียนหรือเปล่าครับ
เพียน
โอ้ ดู โอ้ยอ้วนตุ๊บเลยโอ้ยแล้วตรงนู้นอีกตัวหนึ่งอุ้ย เอาหัวที่สามโดนสองตัวติดๆเลยครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม็กจับตัวนู้น ตัวนู้นจะหลุด โอ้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  เออขาสวิงไว้ก่อน <laughs> เอา แม่ ทวนนะครับหัวแรกไม่ได้เลย หัวที่สองได้ตัวหนึ่ง มาหัวที่สามครับโหโดนตะเพียนตัวเป็นโลเนาะตัวนี้เนาะนายพาน
อืมเป็นโลอยู่
หาทางออกได้ไหมน่ะ
หาทางออกไปเจอเนี่ย
<laughs> ห่อเป็นถุงเลยครับ โอ้
หัวถาดไหนไม่รู้
เราโละอวนไปสักชุดหนึ่งครับมันขาดมันเก่าจนไม่ไหวละ เหลืออยู่สี่หัวครับเอามา วาง หากับข้าวครับ
น่า
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องได้หาอวนเพิ่มหน่อยนะนายพันนะ หามาอีกสักสามสี่หัวครับ
น่าจะต้องได้สละอ้วนอีกแล้ว
เอาเลยเอาเลย <laughs> มันเอาไม่ออกจริงๆก็ต้องดึงให้ขาดครับ แต่ตัวมันใหญ่อะ
พันหลายชั้น
นานๆจะได้ใหญ่อย่างนี้สักทีหนึ่ง
ติดหลายชั้น
<laughs> ห่อเป็นถุงอะเอาโชว์หน่อยสิ ใกล้ๆหน่อยนี่ ตะเพียนใหญ่ครับอ่ะ ไป นับสองนับสอง ที่แม็กอีกตวงนับสามครับ อุ้ยนู่นนู่นนู่นหัวอ้วนนู่นโดนอีก ขาวๆใกล้ๆนู่นครับ โอ้หัวสามน่าจะโดนหลายตัวครับ อ่ะ
ไปเดี๋ยวค่อยวนกลับมาคืน
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยสางครับนี่นี่ โอ้ยังข้างหน้ายังมีอีกครับผม โอ้ดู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  เดี๋ยวซูมไปดูตรงนี้ครับ ระหว่างในพานปลดตัวนี้นะ นั่นนะครับขาวๆนะใช่ครับปลา ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่เนี่ยเนาะไม่เล็กอะ่ะ น่าจะเท่าๆกับตัวแรกเลยครับ จากหยุดไปหลายๆวันครับกลับมาแล้วนะวางอวนอ่างเก็บน้ำครับ ใครรอคอนเทนต์นี้อยู่นี่ คลิปนี้มาจัดให้ ดูกันแล้วให้ชมกันแล้วครับเอา <laughs> อ่ะใส่ครับ ตึม ไปไปต่อ ตัวนี้นี่ ขาวๆเหมือนกันครับน่าจะปลาตะเพียนหรือเปล่า จริงครับปลาตะเพียนโอ้ เอา โหยแต่ละตัวครับดู แต่ละตัวไม่ใช่เล็กครับ
ขายเนี่ยมันพัน
ห่อเป็นถุงลูกอันเลยนะนะ
แต่เพียงจะปลดยากทุกตัว
จุดแรกกับจุดที่สองเนี่ยอาจจะเลือกตำแหน่งไม่ดีเนาะ ไม่ค่อยติดครับ <laughs> อ่ะ ไปหนึ่ง เดี๋ยวอาจจะต้องได้ย้ายกันใหม่ เสาหลุดเหรอเสาหักเหรอ
ยกมาทั้งเสาเนี่ย
ยกมาทั้งเสาเลยเหรอ ปลายังมีอยู่ไหม
ปลา
นี่มีนี่ไงโอ้ โหตะเพียนครับอีกตัวหนึ่ง หมดยัง อุ้ยสองตัว โอ้โห นี่ครับ แม็กต้องดึงต้นไม้มาด้วยนะมันหัก อ่ะ ตะเพียนใหญ่ๆสองตัวครับ อ้าวแม็กหลุดจ้ะหลุดนะ ในพานว่าไง
แป๊บนึง
หรืออวนอีกพักใหญ่นะมั้งเนี่ยในพานนะ <laughs> อ่ะ เอ๊ะดังกรุบแกรบกรุบแกรบนะ
ไปแล้ว
<laughs> สละเนาะอ่ะอีกตัวหนึ่งยกคู่กันเลย นี่มา นี่อีกครับ
จวง
โอเคแล้วเดี๋ยวไปที่หัวสุดท้ายกันแล้วนะพาน แม่หัวนี้โดนเท่าไหร่ห้าตัวไปนู่นเนาะ โอ้หัวนี้ได้กับข้าวเลยครับพอมือเลย หัวสุดท้ายนะครับ
เรียบร้อยดี
นิ่งอ่ะ
ร้อยดีกลับบ้านได้ รายการเธอ
สะบัดไว้ สาไปก่อน
มีแล้วตรงหัว
อาจจะไปฟุกติดอยู่หัวนู่นป่ะ แต่นิ่งมากครับ เราสะบัดมันเพื่อให้อวนเนี่ยมัน ขี้ตะไคร่มันหลุดครับเผื่อจะได้ติดปลาได้อีก
หนุนเปล่ามันตึงๆหนุนเปล่า ต้นไม้ ขอนไม้เปล่าขอขอนไม้หรือเปล่า
<laughs> อะไร
ต้นไม้ ขอนเนี่ย
มีไหม
เออรักพักกันดิมึง
<laughs> เอาผักไว้หน่อย
ขาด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 
บาปครับ <laughs> เอ้ย อ่ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวเข้าฝั่งไปสรุปปลากัน วันนี้สี่หัวก็ทำงานนะ ถือว่าหมานใช้ได้เหมือนกันครับ ชอบตรงตะเพียนใหญ่ๆนี่แหละ โอ้โห นี่ดูทั้งหมดกี่ตัวในพาน
หก
หกตัวนะโอ้โหไซส์ ปลานิลสอง ตะเพียนเท่าไหร่ตะเพียนสี่อ๋อ
จะเป็นสี่
เก็บใส่ถุงกลับบ้านครับ ดูตะเพียนใหญ่เนาะดูโอ้โห เอาพอแล้วพอแล้วน่าจะเป็นโลแหละ
เป็นโลนะเนี่ย
<laughs> ปลานิลนะมีแรงดิ้นดีอ่ะ
ปลานิลทูติด
อ่ะ ไหนยกดูกันหน่อย
โอ้สามโลไม่หลุด
เผลอๆติดสี่เนาะนี่เนาะ
เพื่อจะได้สี่
ตัวหนึ่งไซส์กับโลงั้นอ่ะ อ่ะก็เดี๋ยว เอาปลาชุดนี้เนี่ยแบ่งไปทำเมนูอะไรก็เดี๋ยว กลับบ้านตัดไปช่วงครัวพื้นบ้านกันนะครับ เท่านี้ก็กับข้าวพออิ่มแล้ว <laughs> ไปแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวช่วยพันมิตรเก็บเรือเก็บของครับ มาครับผมมาพบกับคุณยายเฉยนะยาย ยิ้มก่อน นี่ครับ วันนี้แต่งตัวสวยอีกแล้ววันนี้จะมาทำเมนูอะไรครับยาย
ทอดปลาส้มใส่ไข่จ้ะ
ปลาตะเพียนส้มใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันครับ ส้มปลาตะเพียนเนี่ยยายทำไว้แล้วเนาะ
จ้ะ
จะไม่ใช่ปลาตะเพียนที่เราไปกู้รอบกันมาวันนี้นะ เพราะว่าปลาตะเพียนเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการหมักใช่ไหมยาย
จ้ะ
เราทำไว้ตั้งแต่คราวเราไปตกเบ็ดนู่นเนาะยายเนาะ
จ้ะ
<laughs> แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไปกู้อวนได้ปลาตะเพียนสวยๆมาหลายตัวครับก็จัดเมนูปลาตะเพียนให้แล้วกัน ปลาส้มเนี่ยยายเอามาแล้วก็เอาข้าวแล้วก็ล้างน้ำออกซะหน่อยเนาะ
จ้ะ
จากนั้นก็เอามาชุบไข่ใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็จะเอาลงทอดครับ ก็สุกแล้วใช่ไหมยาย
จ้า
อ่ะ ตักใส่จานครับผม มันก็จะ เละๆหน่อยเนาะ เราหมักไว้นานหน่อยครับ <laughs> แต่ก็ทอดให้เหลืองกรอบครับ จากนั้นก็จัดเครื่องเคียงให้สวยงามนะยายนะ
จ้า
ทำให้เหมือนแบบเป็นร้านอาหารหน่อยเนาะ
จ้า
<laughs> เม็ดมะม่วงใช่ไหม
จ้า
จากนั้นกระเทียมซอยเนาะ
จ้า
<laughs> แล้วก็ตามด้วย หอมแดงซอย เราจะจัดเป็นคำๆกินเป็นคำๆเหมือน แหนมมันนะยาย โอ้โห
จ้า
ดูน่ากินครับ แล้วก็โรยพริกทอดเหรอ
จ้า
นี่ดูครับ ครัวเฉยๆนะ โอ้โห ปลาส้มธรรมดามันก็ดูว้าวได้นะยายนะหืม
จ้า
เอา ปลาตะเพียนส้มทอดครับผม พร้อมเครื่องเคียง มาครับ มาลองชิมหน่อยนะยายเนาะ
จ้า
อ่ะ มาอยู่ใกล้ๆกันหน่อย ปึ๊บ มาดูวิธีกินครับ ปลาส้ม เครื่องเคียงครับ อืม พริกสักอันหนึ่ง อ่า จากนั้นก็ ซอสพริกนะ ราดครับ นี่ อืม อืม พอกินรวมเครื่องเคียงเนี่ยอร่อยมากครับ อืม ก็ชิมให้ดูเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆหรือพี่น้องๆนะเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ช่วยกันกด
กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ บ๊ายบาย